โอเคครับผมเด๋วเอนะครับมาจากทีม MIT นะครับเป็นตัวแทนจากประเทศไทยนะครับความคาดหวังของทีมก็คือการที่ได้เป็นแชมป์ของรายการครับผมแล้วก็ได้ไปเล่นในระดับที่สูงขึ้นครับผมทีที่ผมมองเป็นคู่แข่งนะครับก็คงไม่คงไม่พ้นเซอร์เซียครับแล้วก็ทีมจากจากประเทศอื่นนะเพราะว่าทุกคนที่เข้ารอบนี้ได้ก็เก่งหมดทุกทีมครับแต่ที่ อยากจะชนะจีิงีคือสเตียครับก็ก็ดีกีฮอลสูงครับเขาเป็นนังแชมป์ของของรอบแรกมาก่อนนะครับแล้วก็ได้ไปแข่งฟัวเบอร์มาก่อนผู้เล่นที่สนใจนะครับก็จะมีสแกรี่นะครับกับไมพีนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เทียสูงนะแล้วก็มีสไตล์การเล่นที่แบบไ็นดีกรักมีเพคการเล่นที่ที่แปวกหรือว่าแบบอันพีดีคือคาดเดาไม่ได้นะครับว่าแบบ เออจะไปอยู่ตรงไหนเพราะว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นตำแหน่งที่แบบส่วนใหญ่จะมองเป็นขาตายเนาะแต่แต่แบบเออสแกรี่เขาอาจจะเล่นแบบเป็นเอ็กซ์แคไปเลยก็ได้ไมฟีก็จะเป็นแบบคล้ายๆกันแต่ว่าจะชัวร์กว่าวิธีวิธีการที่จะชนะนะครับก็แค่พวกผมคิดว่าพวกผมก็ซ้อมกันมาหนะักเจะซ้อมให้หนักขึ้นกว่าเดิมเพื่อจะได้ชนะจะได้แก้ไขขพอผิดพลาดก,ก็แค่เล่นให้เหมือนซ้อมแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ปิดชอ็อตสุดท้ายลงครับแค่นั้นเลย ก็อย่าลืมติดตามเชียร์ผมนะครับทีมเอไทีนะครับที่กำลังจะแข่งในรอบเพยงอินี่กำลังจะถึงนะครับฝากติดตามเชียร์แล้วก็สามารถดูข่าวสารได้ที่เพจมิดนะครับผม